สวัสดีครับ <laughs> วันนี้มาอยู่กับน้องก้องดั้มสารคาม มาวิ่งดินครับวันนี้ อันนี้ก็ทางเข้าบ่อนะครับอันนี้วิ่งดินไป แถววิไลเกษตรนะครับไม่ถึงวิไลเกษตรนะครับก่อนถึงวิไลเกษตรนะ ประมาณ ก็ ถมไปแล้วนะครับประมาณวันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก10 20 30 40 50ประมาณนี้ผมก็ไม่รู้เหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ทางเข้าบ่อนะครับผม นี่ทางเข้าบ่อ สี่ วันนี้มารถมาแค่3คันนะครับ ยืย3 4 4 5คันนะครับ5คันกับผมด้วย <laughs> เกียร์หลุดนะครับเกียร์3หลุดนะฮะทุกคนอะไร เกียร์3หลุดด้วยอันนี้ ที่ผมขับเนี่ยเกียร์3หลุดแอร์ก็ไม่มีนะครับเนี่ย Oh my god <laughs> ผมไม่อยากจะพากเลยนะ ไม่มีแอร์นะครับแล้วก็เกียร์3หลุดด้วยนะครับ อันนี้ก็สลิงนะครับเตรียมไว้นะครับเพราะว่าถมขึ้นชั้น2นะเตรียมสลิงไว้เผื่อ นะครับเผื่อ ถึงแล้วถึงแล้วโอ้โอ้ เออ อันนี้จะเป็นรถเจ้าของนานะครับรถสีดำๆก็10 ล้ออะไรก็ นี่ รถเจ้าของนานี่ก็เป็น10 ล้อของผมเอง ครับนี่ก็ไมโครนี่เห็นไหมไมโคร อย่าเดี๋ยว ถอยก่อนนะครับบัตรที่ เยี่ยมนะครับโอเคเดี๋ยว นี่ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับข้างบนเป็นอะไรนะเพราะว่ามันรถ20อายุรถ24 ปีมั้งประมาณนี้มันก็ผุไปแล้วนะนี่มันไม่ได้ผุมันกรอบอะครับเนี่ยมันเป็นกรอบอย่างนี้แล้วมันก็หลุดออกมาแล้ว นี่เห็นไหม มันหลุดออกมาอย่างนี้นะครับจะหาที่หุ้มอยู่นะครับ สารคามใครมีที่หุ้มก็บอกหน่อยนะครับผม สารคามนะ จังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวลงแปลงรางดีกว่า ไฟเลี้ยวก็แตกนั่นนี่โอ้อะไรวะเนี่ย เนี่ย ไปดู นี่ครับไฟเลี้ยวก็แตก ไฟเลี้ยว แตกสองฝั่งเลย เต็มแล้วเต็มแล้ว เต็มแล้วครับเต็มแล้ว เต็มแล้วนะอันนี้ คีมล็อกนี่มาคาบตรงนี้นะทุกคนนี่ คาบ จิ๊บเกียร์ นะครับ มันใส่จิ๊บเกียร์มันแตกครับยังไม่ได้ไปซื้อ เต็มแล้ว โอ้ใส่งานเหมาเลยไหมนี่ทำไมมันล้นออกข้างอย่างนี้นี่ ว้ายนะครับ นี่ คีมล็อกก็เอามาใส่แทนจิ๊บเกียร์ไปก่อนนะ จิ๊บเกียร์คือไปหาซื้อไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าของล็อกมันมีไหมหรือมันต้องใส่ของรุ่นอะไรผมก็ไม่รู้ ไม่เคยใส่ครับมันเคยใส่แต่ ผมไม่เคยไปซื้อพูดผิดนะครับ เพราะว่าอันเก่าก็มัน อันเก่ามาพร้อมรถมันก็แตกแล้ว แตกแล้วก็ไปลงกลึงครับใช่ลงกลึงแล้วก็อันที่ไปลงกลึงก็แตกอีกนะครับก็เลยยังไม่ได้ไปทำนะ หาซื้อไม่ได้นะครับใครมีที่ซื้อก็บอกหน่อยนะโอ้ตกทาง <laughs> เดี๋ยวเราจะ ไปที่เทกันโอ้ออกจากบ่อนี่มันนานนะทุกคนนะเดี๋ยว เจอกันตอนออกจากบ่อแล้วกันนะ ครับผม โอ้ดูดิทางไปบ่อโอ้ คือโอ้ย จะพูดยังไงหรอก มันลัดออกไปได้นะมันลัดออกไปถนนได้นะครับมันแต่มันผ่านหมู่บ้านก็จะไม่ให้ผ่านนะ หมู่บ้านไม่ให้ผ่านนะครับก็เลยต้องอ้อมไปนู่นอ้อม เป็นประมาณ ครึ่งโลได้นะครับ <laughs> ออกจากบ่อก็มันครึ่งโลนะโอเคเดี๋ยว ออกจากบ่อก่อนนะครับเจอกันที่ถนนใหญ่เลยนะฮะ โอเคครับ <coughs> ถึงถนนใหญ่แล้ว นี่ซอยนี้โอ้เลยแล้ว <laughs> ซอยเมื่อกี้ก็ลัดออกมาได้นะครับแล้วก็จะมีอีกซอยหนึ่งอยู่นู่น ลัดออกมาได้เหมือนกันแต่เขาจะไม่ให้ลัดนะ มันจะเป็นซอยหมู่บ้านนะครับมันผ่านหมู่บ้านไม่ให้ลัดนะ ซอยนี้ก็ออกได้ครับแต่ไม่ให้ไปมันไม่ให้ออกมาเหมือนกัน นะ ไอ้หกไปแล้ว แล้วก็ซอยนี้นี่ซอยนี้นี่ซอยนี้ก็ไม่ให้ออกนะครับ ถ้าออกซอยนี้ได้โอ้สบาย ใกล้ๆนะครับ ผมจะเปิดกระจกวิ่งเลยนะมันร้อน <laughs> รถไม่มีแอร์ นี่อันนี้ก็อีกทีมหนึ่งนะครับ รถก็อีกทีมหนึ่ง ไปครับเราก็ไปของเราตามสไตล์นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ ก่อนถึงที่เทเลยนะเพราะว่ามันไกลนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน ตรงนู้นเลย โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึง ถนนใหญ่นะครับเส้นมิตรภาพไป101นะครับผม แต่ไม่ถึงนะนี่เดี๋ยวจะเลี้ยวข้างหน้านี่นะครับเลยโรงเรียนบ้านโคใหญ่นะครับไป อันนี้เกียร์หกนะครับขึ้นมอ อันนี้คือผมจับไปนะครับผมจับในจับโทรศัพท์ขับยาก มือเดียวมันขับยากนะครับ ไปเดี๋ยว ผมจะ ค่อยๆไปนี่แหละ เร็วไหม ในกล้องเหมือนเร็วไหมครับ ผมว่าไม่เร็วนะ รอบอยู่1,200ครับเกียร์หกขึ้นมอ ขึ้นเนินนะ นี่เลี้ยวซอยข้างหน้านี่ โอเคเบรกอยู่บ่ล่ะ อย่ามาไฟเลี้ยวผมบ่ออกเว้ย ก็บ่พากันดีผมเนี่ยว้ายดีก็อยู่ดิ เว้ยจบเลยแล้วเนาะ เบรกไม่ค่อยอยู่มัน เจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยดี เอาไป ขอบคุณครับ เบรกไม่ค่อยอยู่นะทุกคนเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรข้างหลังอ่ะโบกเขาเรียกว่าอะไรวะโบกเบรกแล้วไม่ใช่ เพื่อนว่ายังวะ อัน คิดว่าพูดว่าอะไรวะ โบกเบรกครับบ้านผมก็เรียกว่าโบกเบรกเนาะ โบกเบรกล้อหลัง มันหมดแล้วครับทุกคนมัน เป็นร่องนะครับ เป็นร่องเป็นร่อง แล้วมันเบรกไม่อยู่มัน ว่าจะไปเปลี่ยนก็ยังไม่มีกระตังเลย แอร์ก็ไม่ได้ทำไม่มีกระตังเหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็มีรถนะแต่ก็ แล้วเสียไหน รถก็รถสิครับนี่ก็ใส่เกียร์หกลงเนินเลยนะฮะ เกียร์หกก็ลงไปเลยนะครับสบาย เอานี่ แถวนี้สบายอยู่นะมันเป็น เนินลงไปเนาะ ไปแล้วไปแล้ว กล้องอาจจะสั่นๆก็ต้องขอโทษด้วยเด้อ เป็นเนินลงไปนี่โอเค ที่ว่ารถจมครับ มันขึ้นชั้นสองก็ไม่แน่นะว่าจะจมไม่จมนะ ทำไมไม่เห็นออก มาสวนไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้ว จบ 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 ก็มีแค่คันเดียว สวนแค่สองคัน คันเดียว เดี๋ยวพากันมา โอเค ต้อง เดี๋ยวผมต้องขอถอย อนุญาตถอยก่อนเด้อ เอา ถอยหักศอก โอเคครับ เผื่อจมก็ต้อง อึด อึด ไหลอยู่ สบายมาก แค่นี้ จิบจิบโรยนะฮะ เนี่ยชั้นแรก ประมาณสัก ประมาณอีก 20 นี่แหละ ประมาณนี้แหละ ไม่ถึง ประมาณอีก 20 เที่ยวนี่นะครับ ชั้นสองนะ แต่ก็แน่นดีครับ ไม่ต้องกลัวเลย เพราะฝนไม่ตกด้วย เรียบร้อย เรียบร้อยดี สบายใจได้เลยครับ กลับบ่อกันเลยวันนี้ ดูรถซ้ายขวาให้ดีด้วย โอเค ที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นะ จบเท่านี้นะครับผม วันนี้ก็จบแค่นี้แหละครับนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ